สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแพ็คพัสดุลูกค้ากันนะคะ ก็คือรอบนี้นะคะ รีวิวเป็นรอบที่180,000ได้แล้วมั้งเนาะ ก็คือเหนื่อยมากๆเลย รีวิวแบบหลายรอบก็คือเราบ่นนานนะคะ ก่อนอื่นนะขอแจ้งเรื่องการส่งของนะคะ การส่งของใหม่เนาะ ก็คือเราจะส่งของ วัน โอ๊ยมือดำจัง เราจะส่งของจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ไม่ส่งเสาร์อาทิตย์แล้วนะ แต่พัสดุนี้นะคะ เราจะส่งให้วันเสาร์นะคะ แต่ถ้าเราไปถึงแล้วไปรษณีย์ไม่เปิดนะ ก็คือจะส่งให้วันจันทร์เลยนะคะ ตามนี้เนาะ ไม่มีการที่แบบมาแจ้งตำรวจอะไรกันอย่างนี้นะคะ ก็คือความจริงก็คือความจริงเนาะ ก็คือเราส่งของจริงนะคะ มีใบเสร็จนะ มีอยู่หลายใบอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้คือล่าสุดเลยที่ไปส่งเมื่อวานนะคะ ก็จะมีเป็นของคุณลวิสา ของคุณพันทิพย์ แล้วก็ของคุณศรีอำพันธ์ ของคุณรัต นาวดีนะคะ ถ้าอ่านชื่อไหนผิดขออภัยนะ ก็มีหลายใบอยู่นะ แต่คือ หายไปไหนหมดก็ไม่รู้นะคะ ไปค้นมาได้อีกใบหนึ่งก็คือใบนี้เละมากๆนะคะ นี่นะคะ ส่วนมากเวลาเราส่งของส่งทีละกล่องทีละ4พัสดุตลอดเลยนะคะ ก็มีเยอะนะคะ แต่ว่าเราเก็บไว้ได้แค่นี้เนาะอย่าบ่นมากเดี๋ยวคลิปยาวอีกเนาะ ก็ อย่างแรกนะคะ จะมารีวิวของมดก่อนนะคะ ก็คือมดสั่งเป็นเค้กโรโทรินะคะ เป็นของ My Melody ไม่รู้ว่าของแท้ไหมนะคะ ตัวนี้นะคะจะนิ่มๆนะคะ นี่นะคะ ขออนุญาตเนาะ ก็มดบอกว่ามดจะรอซื้อสกุชี่ล็อตใหม่ด้วย มดก็เลยบอกว่าไม่อยากเสียค่าส่งบ่อยนะ เดี๋ยวถ้ามือดำขออภัยนะคะ เพราะว่ามันมืดนะ แต่จริงๆมือเราขาวนะ <gasps> ปลอก็นะคะ ตามนั้นเนาะ ก็คือมดให้เรา รอของล็อตใหม่ก่อน แล้วมดจะได้สั่งทีเดียวจะได้ไม่เสียค่าส่งบ่อยเนาะ อันนี้เป็นของมดนะคะ พัสดุที่2นะคะ เป็นพัสดุตกค้างนะคะ เป็นของน้องจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ก็เป็นพัสดุที่ตกค้างนะคะ คือไม่ได้แพ็คไว้ก็เลยไม่รู้นะคะ ก็เลยยังไม่ได้ส่งเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูของที่น้องเขาสั่งกันเลยนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นแพนเค้กโดนกัดนะคะ3ชิ้น นี่นะคะ แล้วก็เป็นแพนเค้ก My Melody อันนี้ไม่รู้น้องเขาให้บีบไหมนะคะ เราลืมบีบเนาะ เดี๋ยวเอาขึ้นมาบีบให้ใหม่ ไม่รู้ว่าน้องเขาให้บีบหรือเปล่า แต่น่าจะให้บีบเนาะ ก็ขออนุญาตนะคะ ไม่รู้ใครแต่บอกให้เราบีบนะคะ แต่เราก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ ก็จะบีบนะคะ นิ่มสโลนะ แล้วก็จะเป็น ซาลาเปากุเดทามะค่ะ นิ่มๆนะคะ แล้วก็เป็น บันออนเซ็นแก้มแดงค่ะ อันนี้นิ่มสโลนะคะ บีบเบาๆเนาะ แล้วก็เป็น เค้กโรลนะคะราดซอส แล้วก็เป็นวาฟเฟิลค่ะ กลัวคลิปยาวจัง แล้วก็เป็นปังแผ่นนะคะ เมลอนบันค่ะ เดี๋ยวของแถมจะไปใส่ให้หลังคลิปนะ พัสดุที่2นะคะ เป็นของคุณพงศักดิ์นะคะ หรือว่าพี่ไม้นะคะ ก็คนนี้นะคะสั่งของร้านเราบ่อยนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นเค้กโรคาบินะคะ ก็คืออันนี้อยู่กับเรานานแล้วแพ็กเกจมันหลุดนะคะ คืออยู่กับเรานานมากที่เขาจองไว้นาน เห็นไหม3นาทีไปแล้ว ไม่เป็นไรเนาะ ก็ขออนุญาตพี่เขาบีบหน่อยนะคะ ก็คือเราลดราคานะ ก็คืองานมันไม่เนียบนะคะ นิ่ม slow นะคะ อันนี้มี tag นะคะ มี tag นะ ตัวนี้นิ่ม slow มากเลยนะคะ บีบเบาๆเท่านั้นนะ นิ่ม slow นะคะ ต่อมาจะเป็นตัวคาบิมินิค่ะ นี่นะคะ นิ่ม slow นะคะ ตัวนี้คือจะนิ่ม slow ที่สุดเลยนะคะ ขออนุญาตบีบนะ อยากให้พี่เขาดูความ slow สีน้ำตาลค่ะ ตัวนี้จะไม่ slow มากนะคะ ก็เป็นสีเหลืองค่ะ ตัวนี้ก็ไม่ค่อย slow นะคะ คือเราบีบเบาที่สุดแล้วนะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บดีๆนะคะ ก็เราพูดมาอย่างนี้แหละ คลิปเลยยาว ก็อันนี้จะเป็นของแถมให้พี่เขานะคะ ก็คือพี่เขาสั่งร้านเราบ่อยด้วย แล้วก็พี่เขาก็อยากได้ด้วย แต่งบพี่เขาหมดแล้วนะ เราก็จะให้เป็นตัวนี้ไปเลยนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณทั้ง 3 พัสดุมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าสกุชชี่ล็อตใหม่เข้ามาเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะ ก็คือช่องทางการรับเงินของเรานะคะ รับโอนปน EMS แล้วก็ True Wallet นะคะ ก็ใครจะเติม True Wallet ไม่เป็นนะ ก็ให้เรามาสอนได้นะคะ หรือจะไปศึกษาเองก็ดีเนาะ ไปศึกษาในเน็ตก็ได้นะคะ หรือถ้าไม่เข้าใจก็ค่อยมาถามเราอีกทีเนาะ ก็คือพัสดุนี้นะคะ จะไปส่งให้วันนี้นะคะ แต่ถ้าไปถึงแล้วไปรษณีย์มันปิดก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะมันเปิดแค่ครึ่งวันเนาะ ตอนนี้ก็บ่ายไปแล้วเนาะ มันเปิดครึ่งวัน แต่ถ้าเราไปยังไม่ปิดเราจะส่งให้นะคะ แต่ถ้าไปแล้วปิดก็จะส่งให้วันจันทร์นะคะ ก็ขออภัยในความไม่สะดวกของแม่ค้าด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ